หลายคนทุ่มเงินทำเว็บหลักหมื่นหลักแสน แต่แทบจะไม่มีลูกค้าติดต่อมาจากเว็บไซต์เลย ถามว่าเพราะอะไรนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่ผมพบเจอตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ผมดูแลลูกค้าที่เป็น SME แล้วจ้างผมทำ Google Ads Facebook Ads ให้นะครับ ก็เจอปัญหาเงี้ยเยอะมากทั้งที่เว็บไซต์เหล่านั้นนะครับ เว็บไซต์เนี่ยก็ดูดีมีโลโก้ มีเมนู about us มี slideshow อะไรต่างๆนะครับ แต่สิ่งเดียวที่ไม่มีเนี่ยก็คือคนกรอกฟอร์มคนกดซื้อนะครับ ซึ่งถามว่าเว็บเขาเนี่ยมันพังไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้พังด้วยนะครับ แต่ที่มันพังเนี่ยคือยอดขายนะ ดังนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยผมจะมาชวนทุกท่านคุยนะครับว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันมีคนติดต่อมีคนทักเข้ามาซื้อได้มากมายมากขึ้นเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ต Pakorn มนต์สิริรังเดช Google Premier Partner Facebook Certified Partner และ Line Certified Coach นะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่กำลังจะทำเว็บไซต์ หรือจะแก้เว็บไซต์เปลี่ยนเว็บไซต์หรือคิดจะเริ่มทำเว็บไซต์ใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะให้ 4 หลักคิดใหญ่ๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยทำเว็บที่ขายดีแทนเว็บที่สวยอย่างเดียวครับ หลักคิดที่1นะครับก็คือลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้ามาเว็บคุณเพื่อหาคำตอบนะครับ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่ออ่านทุกคำทุกบรรทัดในหน้าเว็บไซต์ของคุณ ลูกค้านะครับก่อนที่จะเข้าเว็บคุณมาเนี่ยเขามีคำถามในหัวอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นว่าของหรือว่าเจ้าเนี้ยจะช่วยแก้ปัญหาที่เขามีอยู่ได้ไหมนะครับ หรือว่าของไอชิ้นเนี้ยราคามันประมาณเท่าไหร่ หรือมีที่ไหนมีโปรโมชั่นอยู่บ้างนะครับ แล้วหรือว่าอีกคำถามนึงอาจจะเป็นว่าฉันเนี่ยจะเลือกซื้อกับเจ้าไหนดี ทีเนี้ยลูกค้าเนี่ยเข้ามาในเว็บคุณปุ๊บเขาจะมีเวลาสัก 5 วินาทีนะครับในการเลื่อนเมาส์ดู scroll ดูเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วถ้าเขาไม่ได้คำตอบในหัวเขานะครับเขาก็จะออกไปจากเว็บคุณละ ดังนั้นเนี่ยเว็บคุณเข้ามาปุ๊บนะมันต้องบอกเลยว่าขายอะไรแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้นะครับ แล้วก็ให้ข้อพิสูจน์เขาว่าทำไมคุณถึงน่าจะแก้ปัญหาให้เขาได้เนี่ยคือเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนไอ้เรื่องแบบเอฟเฟกต์แอนิเมชันหมุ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 นโชว์เอฟเฟกต์อลังการเนี่ยพวกเนี้ยเป็นเรื่องรองนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเว็บส่วนใหญ่เนี่ยพูดถึงตัวเองมากเกินไป เจ้าของ SME ส่วนใหญ่ที่ผมได้เจอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายที่ตัวเองทำมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เกินครึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น บางท่านอาจจะเป็นเภสัชกรมาก่อนนะครับ แล้วก็มาทำอาหารเสริมขายนะครับ บางท่านอาจจะเป็นสถาปนิกนะ แล้วก็มาเปิดบริษัทสถาปัตย์นะครับที่รับออกแบบตึกอาคารให้กับลูกค้านะครับ บางท่านอาจจะเป็น interior designer มาก่อนนะ แล้วก็มาทำบริษัท interior บางท่านเป็นช่างแล้วก็มาเปิดบริษัทสอนอบรมช่างเปิดบริษัทล้างแอร์เปิดอะไรเงี้ย คือจำนวนมากเลยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมาก่อนที่เนี้ยสิ่งที่เรามักจะเผลอก็คือ เราอาจจะชอบพูดเรื่องโปรไฟล์ตัวเอง พูดเรื่องที่เข้าใจยากๆที่คน ฟังที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องของเราเนี่ยเราจะพูดเยอะมากนะครับเวลาเราเข้าเว็บส่วนใหญ่นะคุณเข้าไปดูได้เลยส่วนใหญ่แล้วอะทุกเจ้าจะเขียนคล้ายๆกันหมดก็คือเราเนี่ยมีประสบการณ์10 ปีนะครับเราคือผู้เชี่ยวชาญเรามีจิตใจรักบริการและเราก็เป็นคนที่แบบมีความสามารถมีใบ certificate มีได้มาตรฐานนู่นนี่นะเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดประมาณนี้ทีนี้ต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่เราพูดเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ผิดนะมันเป็นความน่าเชื่อถือและเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเนี่ยก็คือทุกบรรทัดในหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับคุณต้องคิดตลอดว่าเรากำลังพูดเรื่องกลุ่มเป้าหมายนะครับเรากำลังให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยมาอ่านแล้วรู้สึกว่าเกิดความมั่นใจว่าของที่เราขายหรือว่าสินค้าบริการเราเนี่ยมันไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้จริงนะครับดังนั้นเนี่ย mindset เราต้องอยู่ตรงนี้ตลอดว่าเราเขียนให้ลูกค้าอ่านนะครับไม่ได้ให้ตัวเองอ่านหลักคิดที่3ครับเว็บที่ขายดีเนี่ยต้องออกแบบมาเพื่อ conversion ครับ conversion คืออะไรนะครับ conversion เนี่ยรากศัพท์มันมาจากคำว่า convert นะหรือว่าเปลี่ยนนั่นเองนะครับในที่นี้ก็คือเปลี่ยนจากคนเข้ามาดูเว็บไซต์เนี่ยให้กลายเป็นลูกค้าก็อาจจะกลายเป็นการซื้อหรือกลายเป็นการกรอกฟอร์มหรือติดต่อเข้ามาทางไลน์หรือโทรอย่างเงี้ยก็นับว่าเป็น conversion ครับผมเนี่ยเจอเยอะมากๆครับเว็บไซต์ที่ดูดีแต่ว่าหาปุ่มซื้อปุ่มติดต่อเนี่ยยากมากๆนะครับดังนั้นนะเว็บไซต์ที่จะปิดการขายง่ายเนี่ยมันควรเป็นเว็บที่ journey ของการเกิด conversion เนี่ยมันง่ายนะครับก็คือกดสินค้าปุ๊บไปหน้าเอาของลงตะกร้าไปหน้าจ่ายเงินตัดเงินอย่างสะดวกสะดวกนะหรือไม่ก็มีปุ่มหรือสีของปุ่มหรือตำแหน่งของปุ่มเนี่ยที่มันโดดเด่นในการที่เขาเนี่ยจะติดต่อหรือกรอกฟอร์มต่างๆเข้ามานะครับหลักคิดที่4เว็บไซต์เนี่ยคือบ้านนะครับแต่บ้านเนี่ยต้องมีถนนเพื่อพาคนเนี่ยเข้ามาซื้อของในบ้านของเราครับอีกเรื่องที่หลายคนมองข้ามนะครับก็คือคิดว่าทำเว็บขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมีคนมาเจอเว็บไซต์เราเองนะครับปัญหาก็คือมันไม่มีใครเจอครับนอกจากเราจะพาเขาเข้ามาซึ่งการพาเข้ามาในที่นี้ก็อาจจะเป็นการยิง ad การทำโฆษณาบน Google Facebook TikTok นะครับหรือแม้แต่การพยายามทำให้เว็บไซต์ของตัวเองเนี่ยติดอันดับบนหน้าแรกของ Google นะหรือในยุคนี้ก็คือพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยไปเป็นคำตอบของคำถามเมื่อมีคนมาถาม AI เจ้าต่างๆนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการติด seo ด้วยเช่นเดียวกันแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือพอคนเข้าเว็บเรามาเนี่ยเรามีการทำการตลาดทำอะไรไปแล้วเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมันก็ต้องมีการวัดผลนะว่าคนเข้ามาจากหน้าไหนดูสินค้าตัวไหนดูบริการหน้าไหนแล้วก็อยู่บนว่าเว็บเรากี่นาทีออกไปจากเว็บไซต์หน้าไหนของเรานะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเว็บไซต์ที่สวยเนี่ยมันดีแล้วมันก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้แต่ว่าถ้าเว็บไซต์มันสวยแล้วมันขายดีด้วยเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย happy กว่าใช่ไหมครับเพราะว่ามันสามารถสร้างยอดขายเป็นนักขายให้เราได้อัตโนมัตินะครับดังนั้นเว็บเนี่ยเราต้องออกแบบในมุมมองของลูกค้านะไม่ใช่มุมมองของเจ้าของธุรกิจทีนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเป็น SME ที่ ไม่ได้เก่งคอมไม่ได้เก่งทางเทคนิค ไม่ได้มีโปรแกรมเมอร์คู่กายอยู่กับตัวเนี่ยนะครับ ถามว่าแนะนำยังไงดีนะครับ ในฐานะที่ผมอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำเป็นการใช้เว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะว่าคลิปนี้ถูกสปอนเซอร์โดยเทพช็อปนะครับ แล้วก็เจ้าที่ผมจะแนะนำในที่นี้ก็คือเทพช็อปนะครับ เทพช็อปเนี่ยมันจะตอบโจทย์จากสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็คือเขาเนี่ยพยายามออกแบบเว็บไซต์ให้มันเป็นเว็บไซต์ที่ขายดีนะครับ มีระบบ call to action ระบบเก็บสถิติ ระบบพวกเกี่ยวกับระบบวางสินค้า ระบบคิดโปรโมชั่น ระบบสร้าง landing page ทำหน้าเว็บไซต์ให้เหมาะกับการขายเหมาะกับการยิง ad รวมถึงเอาสินค้าเราไปกระจายตามช่องทางต่างๆ Shopee Lazada TikTok อะไรอย่างเงี้ยให้มันสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการอัปเดต ง่ายต่อการปรับปรุงเว็บไซต์ แล้วก็รองรับการติด SEO ติดอันดับใน Google เนี่ยง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเว็บเขาออกแบบมาให้page speed มันดี แล้วก็คะแนนที่อยู่บน Google เนี่ยมันดีด้วย พูดง่ายๆก็คือคุณไม่ต้องมานั่งออกแบบ ไม่ต้องมานั่งเริ่มจากศูนย์นะครับ ไม่ต้องมาจ้างโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ใช้เวลาประชุมไปประชุมมา แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยไม่รู้โปรแกรมเมอร์เขาทิ้งงานหรือสารงานกันต่อไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นความยุ่งยากปวดหัวในภายหลัง ไม่ต้องมานั่ง backup ข้อมูลนะสำรองว่าข้อมูลมันจะหายไปตอนไหน แล้วเว็บเรามันจะหายไปเลยหรือเปล่านะครับ จะกู้กลับมาได้หรือเปล่า เทพช็อปเนี่ยเขามีระบบ backup ให้เนี่ย daily เลยทุกวันเลยย้อนหลัง 7 วันนะ เท่าที่ผมไปดูในเว็บล่าสุดตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรมันก็จะกู้กลับได้ตลอดเวลา ก็คือพูดง่ายว่าเราเนี่ยไม่ต้องปวดหัวเรื่องดูแลระบบเรื่องออกแบบพวกนี้ก็คือแบบแค่เลือกหยิบจับว่าจะใช้จุดไหนฟีเจอร์ไหนของเทพช็อปเพื่อให้ตอบโจทย์การขายของเราได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีทีม support มีทีมให้ปรึกษาที่เป็นคนไทยที่อยู่มานานและทำงานมานานเนี่ยเทพช็อปเขาเปิดมา 16-17 ปีแล้วนะครับ มีเว็บไซต์ที่อยู่บนฐานข้อมูลเขาเนี่ยมากกว่า 900,000 เว็บไซต์แล้วครับ และถ้าใครสนใจอยากลองดูรายละเอียดนะครับ อยากลองใช้บริการเทพช็อปเนี่ย ถ้าคลิกในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ หรือว่าจะไม่คลิกใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เวลาไปซื้อบริการบนเทพช็อปเนี่ย ก็ใช้promo code พากร101 นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ส่วนลด 10%นะครับ หรือว่าถ้าเป็นการพูดคุยที่จะจ้างเขาทำจ้างเขาออกแบบเนี่ย ก็ใช้โค้ดนี้ได้เหมือนกันนะ จะได้ส่วนลดถึง 10%นะครับ ซึ่งก็ประหยัดไปเยอะพอสมควรในทุกแพ็กเกจเลยทั้งเป็นเทพช็อป เทพช็อปโปรนะครับ แล้วก็เทพ X นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์แชร์คอมเมนต์พูดคุย Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ